สื่อละครสั้น จัดทำโดยโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและจัดสร้างสื่อเพื่อการรู้เท่าทันสื่อของแกนนำผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่ สี่ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ Thai Media Fund เพื่อสร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้แก่ผู้สูงอายุ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
นี่คือย่าหน่อย สาวสวยวัยเจ็ดสิบที่ชอบทำงานบ้านไปเรื่อย ตามประสาแกนั่นแหละ เห็นแบบเนี้ย ย่ารักสุขภาพมาก ระวังเรื่องกินเป็นที่หนึ่ง
น้ำทำอะไรลูกอ้าวกินนมก่อน
โอ้ยขอบคุณครับ
อืม อร่อยนะกินเดี๋ยวย่าไปดูทีวี
โอเค
ดูทีวี สวัสดีจ้า ใครจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากบริษัทสมุนไพรหมอแหนม ไม่ทราบว่ากำลังเรียนสายอยู่กับคุณอรวีอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่จ้า
วันนี้นะคะดิฉันมียาสมุนไพรตัวใหม่ล่าสุดของทางบริษัทสมุนไพรหมอแหนมมาแนะนำคุณอรวีค่ะ โดยยาตัวนี้นะคะ ถูกคิดค้นและวิจัยโดยอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลในกรุงเทพและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากมายหลายท่านเลยค่ะคุณอรวี โดยยาตัวนี้นะคะคุณอรวีทำมาจากสารสกัดสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ กระเทียมหรือว่าขิงนะคะ เรานำมาผสมรวมกันอยู่ในยาตัวนี้เลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ มันไม่ถูกกับสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะคุณอรวี ใช่ค่ะ เมื่อเรารับประทานยาตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ จะส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นค่ะ ระบบเผาผลาญระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะสูงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แบบว่าดีต่อร่างกายและสุขภาพมากเลยค่ะคุณอรวี โดยนะคะ ยาตัวนี้ของเราค่ะ ได้มีการนำไปรักษากับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ควบคู่กับระบบ Home Isolation นั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีดารามากมายหลายท่านนะคะ ที่ได้รับประทานยาสมุนไพรตัวนี้นะคะ แล้วก็พบว่าค่ะ เราเนี่ยรักษาแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะคะ ดาราทั้งหมดเนี่ยนะคะ เขาก็หายดีเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ แบบว่าปกติเลยนะคะ แต่ว่าค่ะคุณอรวี ยาตัวนี้นะคะ ผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็สามารถรับประทานได้ค่ะ เพราะว่านะคะสรรพคุณของยาสมุนไพรตัวนี้ค่ะ จะช่วยป้องกันนะคะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนะคะดิฉันเนี่ยอยากแนะนำมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะคะภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยจะเริ่มตกลงแล้วค่ะใช่ค่ะถ้าผู้สูงอายุนะคะได้รับประทานยาตัวนี้เนี่ยดิฉันว่าเหมาะสมมากๆเลยค่ะ
อื
ตอนนี้นะคะคุณอรวีดิฉันเนี่ยมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะให้คุณอรวีโดยเฉพาะเลยค่ะโดยนะคะราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี สามสิบ แคปซูล แต่ถ้าคุณอรวีนะคะสนใจสั่งซื้อตอนนี้นะคะดิฉันเนี่ยให้โปรโมชั่นไปเลยค่ะคือซื้อสองนะคะแถมฟรีหนึ่งกระปุกไปเลยค่ะในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นแถมยังส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะคุณอรวี
น้ำ เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทหารสามมันเท่าไหร่อะลูก
คุณอรวีคะราคาเพียง สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะคุณอรวีตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งร้อย กระปุกแล้วค่ะ
งั้นฉันเอาสองชุดเลยนะ ให้ส่งที่อยู่เลยไหมจ๊ะ
โอ้ยได้เลยค่ะขั้นตอนมีดังนี้นะคะคุณอรวีโดย add ไลน์กับดิฉันนะคะที่ไลน์นี้นะคะและก็หลังจากนั้นนะคะทำการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะหลังจากนั้นอีกค่ะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะกับดิฉันทางไลน์ได้เลยค่ะในส่วนของเลขคำสั่งซื้อและก็เลขพัสดุนะคะดิฉันจะแจ้งหลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นค่ะ
ได้ได้เดี๋ยววางสายก่อนนะเดี๋ยวฉันไลน์เข้าไป
ย่าทำอะไรอยู่อะ
อ๋อน้ำช่วย add ไลน์เบอร์เนี้ยทำยังไงอะ ทำให้ย่าทีเนี่ยเอาเบอร์นี้เลยนะลูก
ย่าจะ add ใครเนี่ย
เขาโทรมาขายยาต้านโควิดเนี่ยกระปุกละสามร้อยกว่าบาทย่าก็เลยสั่งไปหกกระปุกเอาเผื่อแกด้วยแล้วก็ที่บ้านด้วย
ยาอะไรต้านโควิดได้ย่ามีอย.ปะเนี่ยแล้วมีที่ไหนเขาโทรมาขายกันแบบนี้
ก็เขาบอกย่าว่ามีทีมหมอวิจัยนะแล้วก็มีสมุนไพรส่วนประกอบเนี่ยมีพริกมีกระเทียมแล้วมีขิง กินแล้วมันจะร้อนๆน่ะแล้วก็ไปช่วยแบบรักษาคนป่วยเป็นโควิดดาราเขากินกันเยอะเลยนะ
มันจะไปกันได้ยังไงย่ามันก็แค่สมุนไพรธรรมดาเอง คนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วเขายังเสี่ยงกันอยู่เลย หนูว่านะมันเหมือนพวกโฆษณาหลอกลวงมากกว่า ทั้งอ้างแพทย์ อ้างดารา อ้างผลวิจัย อ้างคนป่วย ครบสี่อที่พวกหลอกขายของชอบใช้กันเลยนะย่า
อืมก็จริงเนาะอ้าวนี่ย่าถูกหลอกหรอกเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แบบเนี้ยเราต้องรีบแจ้งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาด้วย จะได้ไม่มีคนโดนหลอกเหมือนกัน มานี่เดี๋ยวหนูสอน แค่ add ไลน์ at เอฟ ดี เอ people แล้วเราก็แจ้งเขาทางแชทได้เลยค่ะ
โอ้
แค่นี้เอง
เออแอดเอ้ารีบแชทเลยเนี่ยเนี่ยแล้วส่งไปให้เพื่อนย่าเลยนะส่งให้หมดเลย
ได้เลย
เออ เร็วเร็วเข้าลูก
เกือบไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ยเองนี่เก่งจริงเลยอ่ะโอ้ ย่าเกือบโดนหลอกหมดตัวเลยอ่ะ
จำไว้นะคะ อย่าหลงเชื่อโฆษณาลวง